เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนะ Style ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้ อากิระ นิชิโนะประเดิมชมฟอร์มเกมแรกของศึกไทยลีก โดยงานนี้ทางพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมหารือกับทางอากิระ นิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและก็ทีมงานสตาฟโค้ชหลังครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วันตามมาตรการของทางรัฐบาลณห้องประชุมชั้นหนึ่งในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ สำหรับหัวข้อหลักๆในการประชุมหารือนั้นก็คือการวางแผนเพื่อเตรียมความพร้อมด้านต่างๆอาทิเช่นการเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะในศึกโตโยต้าไทยลีกการเตรียมความพร้อมสำหรับการเก็บตัวการประสานงานกับทางสโมสรระยะเวลาในการเดินทางสถานที่เก็บตัวก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รวมถึงศึกษามาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพจัดการแข่งขันรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม จี ที่เหลืออีก สาม นัดนั่นเอง โดยพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้กล่าวมาว่าวันนี้ทางนิชิโนะนั้นได้เข้ามาพบทีมงานทางสมาคมหลังพ้นการกักตัว สิบสี่ วันเกี่ยวกับแผนงานทีมชาติที่ได้วางแผนเอาไว้โดยทางสมาคมก็พร้อมจะสนับสนุนเพื่อให้ทีมชาติไทยมีความพร้อมมากที่สุดก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันกัน สาม นัดสุดท้ายที่ประเทศ ยู เอ อี ซึ่งช่วงเวลาในการเก็บตัวเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนคัดเลือกบอลโลกซึ่งเห็นพ้องด้วยกันมาว่าควรจะเดินทางไปเก็บตัวที่ ยู เอ อี ล่วงหน้านะพร้อมหาแมตช์อุ่นเครื่องโดยอาจารย์นิชิโนะนั้นต้องการประสานงานกับสโมสรต้นสังกัดมาว่ามีแผนจะปล่อยตัวนักกีฬา พักผ่อนหลังฤดูกาลอย่างไรเพื่อจะได้วางปฏิทินการขอตัวนักกีฬาได้อย่างชัดเจน เรื่องการเดินทางไป ยู เอ อี สถานที่พักอาหารการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งได้แจ้งเจ้าหน้าที่สมาคมให้ไปศึกษามาตรการของประเทศ ยู เอ อี โดยละเอียดแล้วซึ่งการวางแผนการอุ่นเครื่องให้กับทีมชาติไทยด้วยนั้นซึ่งจะอุ่นเครื่องกับใครและอุ่นเครื่องที่ไหนจะมีบทสรุปกันอีกครั้งซึ่งทางสมาคมยังเชื่อมั่นในตัวของเซนเซหรือว่าอาจารย์นิชิโนะคนนี้อยู่เสมอซึ่งทางสมาคมเองก็พร้อมจะสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้นั่นคือการผ่านเข้าไปเล่นในรอบสองทีมสุดท้ายที่ได้ตกลงกันเอาไว้นั่นเอง ส่วนนั้นอาจารย์นิชิโนะนะผมได้กล่าวว่าก่อนอื่นเลยนะต้องขออภัยแฟนบอลเพราะด้วยปัญหาต่างๆทำให้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ผมพร้อมจะกลับมาทำงานเต็มที่แล้ว ช่วงที่อยู่ญี่ปุ่นได้ทำงานร่วมกับทางสมาคมและก็สตาฟโค้ชตลอดนะฮะ มีการติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะจากคลิปและก็การแข่งขันแบบเต็มเกม หรือการเล่นแบบเจาะจงนักเตะที่อยู่ใน list ผมมองไปที่นักเตะที่ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งฟอร์มการเล่นดีไหม อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้าอายุ สี่สิบ ปี แต่ยังผลงานดี ลงเล่นสม่ำเสมอ ก็พร้อมจะเรียกมาติดทีมชาติไทยอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ การเล่นทีมชาตินั้นต่างจากสโมสรอยู่แล้ว เราต้องเลือกนักเตะให้เหมาะสม เพราะอย่าลืมมาว่าเรานั้นจะเล่นในระยะสั้นๆ แค่ไม่กี่นัดเท่านั้น ส่วนการเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะที่สนามไทยลีกเกมที่เหลืออยู่นั้น โดยจะเริ่มในวันพุธนี้ที่ชลบุรี เอฟ ซี พบกับทางสมุทรปราการซิตี้นั่นเอง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย สาม เกมที่เหลือของทีมชาติไทยนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ สาม มิถุนายน ก็คือทีมชาติไทยพบกับทางอินโดนีเซีย ยู เอ อี พบกับทางมาเลเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายน อินโดนีเซียพบกับทางเวียดนาม ทีมชาติไทยพบกับทาง ยู เอ อี วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน อินโดนีเซียพบกับทาง ยู เอ อี มาเลเซียพบกับทางเวียดนาม และวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะฮะ เวียดนามพบกับทาง ยู เอ อี มาเลเซียพบกับทางทีมชาติไทยครับ เป็นว่างานนี้ที่ผมต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ วันพุธนี้เดี๋ยวได้เห็นเซนเซของเรานั้นออกทัวร์นาเมนต์อย่างแน่นอนไปควานหานักเตะในความดูแลของแต่ละสโมสร ว่าคนไหนสมควรจะเอาเข้ามาติดทีมชาติกันดี ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะฮะ เชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนมารินอสเผยช็อตประทับใจ ใครที่รีบวิ่งไปดูธีราทรทันทีเมื่อได้รับอาการบาดเจ็บ โดยกันที่แฟนบอลมารินอสได้เผยช็อตประทับใจว่าจะมีใครนั้นที่วิ่งไปดูธีราทรที่เจ็บทันทีเมื่อได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณข้างสนาม โดยจังหวะดังกล่าวธีราทรนั้นแบ็กซ้ายทีมชาติไทยได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างเกมจะต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ซึ่งนักเตะที่รีบวิ่งไปดูนั้นก็คือมาร์กอสจูเนียร์โดยทั้งคู่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากมายกันเลยทีเดียว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางธีราทรนะฮะแบ็กซ้ายไทยของเราคนนี้เตรียมช่วยต้นสังกัดของญี่ปุ่นโยโกฮาม่าเอฟมารินอส มีคิวเปิดบ้านพบกับทางโทคุชิมะวอติสในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้จะเตะกันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเป็นต้นไปครับใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เกือบไร้ทีมอดีตดาวยิงทางบุรีรัมย์ได้ทีมใหม่แล้ว โดยกันนี้นะผมหลังจากก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานมาว่าสโมสรเทียนจินเทด้าทีมดังในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังประสบปัญหาทางการเงินเตรียมจะทยอยปล่อยผู้เล่นชื่อดังออกจากทีมมากมาย โดยหนึ่งในนั้นอาจจะต้องตกงานก็คือแฟรงค์อาเชียมปงอดีตดาวยิงตัวเก่งของทางบุรีรัมย์ที่เป็นแกนหลักสำคัญให้กับทีมตลอดมาเลยทีเดียวล่าสุดก็มีรายงานมาว่าแฟรงค์อาเซียมปงนี้กำลังจะได้ทีมใหม่แล้วโดยสโมสรเซินเจิ้น เอฟ ซี ทีมดังในศึกไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนกำลังเดินหน้าอย่างหนักเพื่อจะคว้าตัวแฟรงค์อาเซียมปงไปร่วมทีมซึ่งตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาเรื่องสัญญากันอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และทางแฟรงค์อาเซียมปงนี่จะเข้ามาเติมเกมรุกแทนที่จอห์นแมรี่กองหน้าทีมชาติแคเมรูนที่ได้ปล่อยตัวไปร่วมทีมสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะทีมในศึกเจลีกของญี่ปุ่นไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วยสัญญายืมตัวนั่นเอง สำหรับทางแฟรงค์อาเซียมปงกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ดีกรีกองหน้าทีมชาติกานาสร้างชื่ออย่างมากมายสมัยค้าแข้งไทยลีกกับสโมสรบุรีรัมย์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม พาทีมคว้าแชมป์ลีกหนึ่งสมัยแชมป์ เอฟ เอ คัพสองสมัยแชมป์ลีกคัพสองสมัยหลังจากนั้นเขาก็โด่งดังย้ายค่ายมาค้าแข่งกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปกับทางสโมสรอันเดอร์เรสในลีกเบลเยียมก่อนจะย้ายสู่เอเชียกันอีกครั้งร่วมทีมกับทางเชียนจินเทด้าในศึกไชนีสซุปเปอร์ลีกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับผลงานลงสนามทั้งหมด เจ็ดสิบแปด นัดยิงไปทั้งหมด สามสิบ ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์นั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้อาเซียมปงผู้นี้นะฮะได้ทีมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ได้ข้อสรุปกันแล้วเดนิส มูริโลย้ายร่วมทีมราชบุรีหรือไม่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสลือหนาหูมาว่าทัพราชมังกรเตรียมจะคว้าตัวเดนิส มูริโลกองหน้าจอมถล่มประตูของทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ที่ซันโวไปแล้วถึง สิบแปด ประตูมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวเพื่อเสริมความแข็งแกร่งไปลุยถ้วยใหญ่ของเอเชีย หลังที่ทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรล่าสุดมีรายงานออกมาว่านครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางเดนิส มูริโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับต่อสัญญายอดกุนซือของทีมโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกัน โดยในรายงานยืนยันมาว่าจะไม่มีการปล่อยยืมตัวเดนิส มูริโลไปให้กับทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานในรายการ เอ ซี แอล อย่างแน่นอนดังนั้นกองหน้าต่างชาติที่ทางราชบุรีจะใช้ลุยถ้วยใหญ่ของเอเชียไม่ใช่เดนิส มูริโลหรอกนะสุดท้ายจะเป็นใครนั้นต้องลุ้นติดตามกันต่อไปครับสำหรับทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั้นอยู่ในกลุ่ม G ร่วมสายกับทางนาโกย่าแกมปัสเอสของญี่ปุ่นยะโฮดารุนทักซิมของมาเลเซียและก็โปฮังซิลเลอร์ของทางเกาหลีใต้นั่นเองครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นใคร เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชอู๊ดเผยเหตุผลเลือกจตุรพัฒน์ลงตัวจริงของการท่าเรือ โดยงานนี้ทางโค้ชอู๊ดสระวราวุฒิตีพันธ์นะฮะกุนซือใหญ่ของการท่าเรือ เอฟ ซี เผยถึงการให้โอกาสเจ้าแม็กจตุรพัฒน์สัจธรรมแบ็กซ้ายดาวรุ่งที่ดึงตัวกลับมาจากทางสมุทรปราการซิตี้มาว่าเขาคนนี้เป็นนักฟุตบอลที่มีวินัยที่ดีนะตั้งใจฝึกซ้อมและผมมองว่าการที่ให้โอกาสเขามาทดแทนในช่วงที่เควิน ดีรมรัมเจ็บผมมองว่าแม็กมีสไตล์ฟุตบอลที่เข้ากับฟุตบอลของผมมากกว่าเหตุผลที่ผมเลือกให้โอกาสก็เพราะว่าผมมองว่าเขาเนี่ยทำได้ดีทั้งเรื่องการเติมเกมการเปิดบอลและการมีวินัยในการเล่นเกมรับซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ให้ผมนั้นเลือกใช้งานเขา สำหรับแม็กจตุรพัฒน์สัจธรรมถือเป็นแข้งส่วนเกินของการท่าเรือ เอฟ ซี มาโดยตลอดเลยก็ว่าได้นะฮะจากการย้ายจากทางชนะทรบิลมาร่วมทีมสิงห์เจ้าท่าเมื่อช่วงต้นฤดูกาลแต่ทว่าไม่สามารถสอดแทรกขึ้นไปเป็นตัวหลักได้ทำให้ถูกส่งตัวไปยังทางสมุทรปราการซิตี้ให้ยืมตัวไปใช้งานในช่วงเล็กแรกแต่ก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเท่าที่ควรนักทำให้โค้ชอู๊ดตัดสินใจดึงกลับมาใช้งานในเลกที่สองและล่าสุดได้รับโอกาสถูกเลือกให้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงห้าเกมหลังสุดของการท่าเรือกันเลยทีเดียวนะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ความขยันความมีวินัยสองอย่างนี้นะผมถ้าทำควบคู่กันดีๆนะฮะงานนี้ดังเป็นพลุแตกโดยไม่รู้ตัวอย่างแน่นอนครับก็ฝากติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะเจ้าแม็กคนนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโน สไตล์ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ